แซ่บได้อีกแม่ ธัญญ่าเผย อิงอิง ปล่อยท้อง จับเป๊กไม่ได้จะทำอย่างไร รายการถามสุดซอยนะครับ ดำเนินรายการโดยเอิร์กพรหมพรนะครับ เปิดใจสัมภาษณ์ธัญญ่าธัญเรศนะครับ กรณีนักศึกษาสาวส่งข้อความหาน้องลียาจนได้ฉายาเมียหลวงลวงสังหารกลับมากระหึ่มนะครับ เคยอยากลุกไปตบผู้หญิงพวกนี้บ้างไหมนะครับ ธัญญ่าหัวเราะนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับ ก็มีปัญหานะครับ ธัญญ่าไม่เคยทำร้ายผู้หญิงนะ แต่ธัญญ่ากระโดดถีบตีพี่เป๊ก ซึ่งต้องมานั่งคิดอีกทีนะ ตอนนั้นทำไปเพราะใจร้อนขนาดนั้นนะครับ แต่เป็นอารมณ์โมโหที่เราควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เรามีสติมากขึ้น ไม่ทะเลาะกับพี่เป๊กเหมือนก่อนนะครับ เอิร์กพรหมพรนะครับ ได้ถามต่ออีกว่านะครับ ถ้าเด็กคนนี้ตัดสินใจปล่อยท้องมีลูกกับพี่เป๊กจะรับมือยังไง เขาทำไม่ได้ค่ะ เพราะพี่เป๊กทำหมันแล้ว เคยมีเรื่องที่ทะเลาะกัน ตอนหึงหวงเรื่องผู้หญิง เราโกรธมาก งอนจะเลิก เราห่างจากเขาสามเดือนไม่ติดต่อ เอาแค่ลูกไปส่งและไปรับลูก ไม่ ไม่เจอเลย ตอนที่เขามาง้อก็ง้อด้วยหลายสิ่งหลายอย่าง เราก็บอกว่าต้องทำหมันเราถึงจะดีด้วย เอิร์กพรหมพรนะครับ ได้ถามต่ออีกว่าพี่เป๊กก็ยอมเหรอ ธัญญ่าก็ตอบว่านะคะ ยอมค่ะ เราไปเฝ้าอยู่หน้าห้อง มีเลือดหรือเปล่า ทำจริงไหม แล้วก็หัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ แต่คุณพ่อพี่เป๊กสอนมาว่าตลอดให้มีลูกกับเมียเดียว ไม่ให้มีลูกหลายเมีย เพราะจะมีปัญหาทะเลาะกันในอนาคต เขาก็สอนไว้ และคุณพ่อก็เห็นด้วย เรื่องให้เขาไปทำหมัน มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิป ก่อนจบคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน